ตอนนี้นะครับ เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์กันนะ ฟิลเตอร์ของผมอยู่ไหนเงียบ เดี๋ยวฟิลเตอร์อยู่ไหนวะ
เยอะขึ้น
เงียบเงียบ เงียบเงียบเดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์กันฟิลเตอร์อยู่ไหนวะนี่ฟิลเตอร์โปรด พี่เปิดไฟ ได้แค่นี้ใช่ไหมพี่ครับ โอ้โห
โอ้โห โอ้ยครับคุณ
สว่างจ้า สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับผมเป็นเวลากี่โมงแล้วนะ สี่ทุ่ม 27นะครับผมก็วันนี้เลิกกองแล้ว ไลฟ์ดึกจังลูกแม่แบตจะหมดแล้วผมมาให้แม่ดูแป๊บเดียว เพราะว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับแม่ แต่ว่าคนดูเนี่ย จะอึ้งมากเลยเพราะว่าแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยไม่ค่อยได้มาปรากฏตัวในบนโลกที่ไหนนะครับผม
บนโลกเลย คือยังไม่ตาย
เหนื่อยไหมครับเป้ง เหนื่อยนิดนึงครับ แต่ทนได้นะครับ
นี่คุณไปดูใน request เลย คุณดูใน request เร็ว ไปดูใน request
คุณจะ request เพื่ออะไร ว่าตีกันนี่ จิ้นบ้างมาหมี
วันนี้ทวิตเตอร์ต้องแตก
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก ตอนนี้คือทางกลับบ้านมันเปลี่ยวๆไงก็เลยแบบว่า
เหงาเหรอพี่
เหงาไงก็เลยแบบว่ามาไลฟ์
ว้าย อ๋อเหงาเลยมาไลฟ์ไม่ได้เหงาเลยเลยอยากอยู่กับ ตาย ผมจะตายไปหมดแม่งบอกเลยวันเนี้ย
แบบมีตายเลย มาหมีไม่ตายหรอก
วันนี้คนดูกี่คน
คนดู 31,900 คนโอ้โหทำไมเชยผมรอขนาดนี้โอ้โห
ใจเจ็บปะใจเจ็บ
ดูดิมันตึกตึก
อันนี้คืออะไร
ใจเต้นไงเมื่อกี้คนใส่ผมอะ
โอ้โห ใจเต้นแล้วต้องอย่างนี้นมเลยเหรอ
เอาใส่ผมไปใส่ผมไปใส่ผมไป โอ้โห
คุณให้ โอเคอันนี้มิติใหม่ให้แฟนคลับดูนมตัวเอง บีบนมตัวเองให้แฟนคลับดู
ก็ไม่ใช่หมายถึงใจผมมันเต้น
อะไรวะ อ๋อยังไงนะ
นี่ ดูอะไรครับเนี่ยเขาบอกว่าดูอะไรครับเนี่ย มีอะไรจะถามไหมครับอยู่กับเจมินายแล้วมีอะไรจะถามไหมครับ
เออเป็น session Q&A อยากถามอะไรถามได้
ใช่
จะตอบไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อืม นอยเน็ตโฟร์โอเคแสดงว่าอยู่บนเขาเน็ตไม่ดี
เน็ตไม่ดี มันอยู่บนเขา
เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย